โอ้โหยังไม่ได้ครับมาแผ่นทองสวยครับผมแผ่นทองมาโนตัวเด้งมาเลยห้าพันครับผมโอ้โหระดับซุปเปอร์มาสะสมตัววายมาโอ้ยเนี่ยผมแผ่นทองเต็มแผงมีตัววายมาเชื่อมสวย โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนอยู่ในเกม Fortune Mouse นะครับผมรอพี่หนูชอบลาบนะครับผมเพราะผมสวัสดีจันทร์เดเช่นเคยนะครับผม มามาลุยเกมนี้นะครับผมจะเริ่มเล่นที่หมุนละสิบนะครับผมไปไปก่อนหมุนไปเรื่อยๆนะครับผม มาถั่วมาครับผมหก มาอีกสิบครับผม ไปหมุนไปครับผมเริ่มต้นไปก่อน อ้าวได้ถุงทองครับผมหกสิบ มีตัววายมาเชื่อม ถั่วมาหกครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะผมก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับไปหมุนไปก่อนห้าสิบครับผมหมุนละห้าสิบไปสามสิบหมุน ลุยไปเลย มาขยับทองแบบนี้กระโดดมาสวย มาผมหมุนซ้ำจนกว่าจะชนะแล้วผม หมุนสองข้างมาถุงทองเบรกโอ้โหยังไม่ได้ครับมาแผ่นทองสวยครับผมแผ่นทองมาโนตัวเด้งมาเลย เท่าไหร่ครับผม ห้าพันครับผมโอ้โหระดับซุปเปอร์โอ้โหเงินรางวัลระดับซุปเปอร์ครับผมห้าพันเน้นๆโอ้โหพี่หนูโยนทองมาครับผมสวยๆ มา มาสะสมทองมา โอ้โหเมื่อกี้เน้นๆเลยครับผมได้พี่หนูโยนทองมาแล้วได้แผ่นทองด้วย โอ้โหมา มาอีกมาอีกครับผม มาสะสมตัววายมาโอ้ยเนี่ยผมแผ่นทองเต็มแผงมีตัววายมาเชื่อมสวย มาห้าพันเลยครับผมโอ้โหเน้นๆระดับซุปเปอร์มาตอนนี้ขึ้นมาเก้าพันหกแล้วคน โอ้โหพี่หนูก็แตกดีจริงๆครับผม Fortune Mouse นะครับผม โหต้องรีบไปเล่นแล้วครับผมเกมนี้ มาอีกถุงทองมาเท่าไหร่สามร้อย ไปครับผมขออนุญาตปรับหมุนไปหน่อยไปหมุนได้หนึ่งร้อยไปเลยไปเลยเกมไปแล้ว มาหนึ่ง ไปถั่วมาหกสิบ ไป หมุนได้หนึ่งร้อยไปเลยเป็นไง โอ้โหได้ตัววายสะสมมา มาหนึ่งร้อยหกสิบ ไปอีก มาได้พุมาสามร้อย ไปสิบหมุนแล้วผมไปหนึ่งร้อยสิบหมุน มาดูช่วยจะเป็นยังไง มาหนึ่งร้อยยี่สิบ ส้มไม้หนึ่งร้อย ส้มไม้หนึ่งร้อยครับ มาถั่วมาหกสิบ มาส้มมาหนึ่งร้อย โผมาสามร้อยครับผม มาอีกโผมาอีกสามร้อย ส้มมาหนึ่งร้อย โอเคครับผมขออนุญาตหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเอาแค่ เก้าพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผมโอ้โหแค่นี้มาก็เพียงพอแล้วครับผมได้ แผ่นทองนะครับผมมาสองรอบนะครับผมห้าพันสองรอบนะครับผมโหเน้นๆแล้วผมอย่าลืมเล่นเกมนี้ครับผมเกม Fortune Mouse นะครับผมหรือว่าพี่หนูโชคลาภนะครับผมโอเคผมขอให้ทุกคนเฮงๆแต่เยอะนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ